ชัดเลยนะคะก็คือ
สุกเบิดแล้วทุเรียน
วันนี้คือทำได้ดีมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะ
ว่าเหลอยู่ดี
3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ไปยาม
ก็ได้พาทุเรียนมานี่พูดน่ะ
เพื่อนน่ะ
น้องชัชชุออนที่จะเห็นได้ชัด
ของไอ้รุดสุกบ่
เกมบล็อกได้ดีแล้ว
จากกูเห็นได้ว่าสู้เลยสุกบ่บุ
เกมบล็อกได้ดี
สุกแท้แม่นแน่นอนบายเบิ่งเด้อเออซ้ำนี่ล่ะ กรอบๆนุ่มๆจับเบิ่งติล่ะ
คืองามเถอะ
ของทีมชาติไทยเราเนี่ย บล็อกได้10แต้มนะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเล่นกัน25แต้มบล็อก10แต้มนี่ถือว่าเยอะมากๆ
เยอะมาก
การบล็อก
ต้องมีดผ้าอันดีบ่ล่ะ
ดีเขาก็เอามีดน้อยๆนี่ล่ะ
แล้วก็แน่นอนครับวันนี้อีกหนึ่งจุดที่เห็นก็คือเกาหลีใต้มาปีนี้ครับพี่กิตครับอาจารย์กิตต้องบอกว่าทางด้านของเกาหลีใต้ข้อผิดพลาดเยอะมากจริงๆครับตรงนี้เห็นเป็นยังไงบ้าง
พาที่บ่เที่ยง
ทีมเกาหลีใต้ชุดนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นชุดสายเลือดใหม่อะนะคะ ก็คือมีการเปลี่ยน
เอาแกนออก
ถ่ายตัวผู้เล่นผู้เล่นเก่าๆที่เล่นกัน
เออ
มาเนี่ยก็เลิกไปหลายคนทำให้
สุย
เด็กที่เข้ามาเล่นใหม่ในชุดเนี้ยของเขาอะก็จะเป็นชุดที่แบบเพิ่ม
เอาชนะละตีบอล
ไทยชนะเลย
รวมถึง skill ส่วนตัวนะคะที่ว่ายังเป็นรองของทีมเราอยู่
มาดูกันนะครับ
การเคลื่อนที่ด้วยความที่เขามีสรีระที่สูงแต่ว่ายังไม่คล่องตัว
พูดน่ะ
ป๊าด
งามแต่ว่า
ในทาง
เอ
วันนี้จะค่อนข้างคล่องตัวบอลเคลื่อนที่บอลรับบอลเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเราได้
อ สุก4 ทุ่ม
แล้วก็รวมถึงรูปแบบการเล่น
เบิ่งบอลเล่เศร้าพอดี
ผสมผสานในการเล่นนะคะ
มักทุเรียนสุกแล้ว กินไหวบ่สุกถึงสองหน่วยเลย
ทุเรียนมาจะใส่
แรกของเกาหลีใต้ได้เยอะ
ทุเรียนเมืองเลย
เล่นกับบอลเร็วได้เยอะ
ทุเรียนเมืองเลย อร่อยจังเลยทึ่งมันทึ่งหวาน
สูสีกับเราเนี่ยจะเป็นการทำแต้มจากผู้เล่น
กินหน่วยหนึ่งท่านได้เบิดอยู่5 กิโลหน่วยนี้จากโลว่า
ใช่
แต่คือกลับกันมีช่วงหนึ่งที่
หน่วยนี้สี่คือสามว่ะ
ใช่ไหมในเซตที่สอง
นี่
นะครับก็จะมี
เด้
เริ่มช่วงปลายๆเซตแล้วก็ที่จะเริ่มเล่นบอลเร็วเยอะ
4 โลหยัง4 โล 7
กิ๊บมองว่าในเกมนี้นะคะ
4 โล7ขีด
เกมเสิร์ฟได้ดี แล้วเกมรับเสิร์ฟของอีกฝั่งไม่ดีอะค่ะฝั่งนั้นก็จะเพลี่ยง
จะปัดเปียงไหนต่อ
ที่เราเซตแรกเนี่ยเรา
บอกฮอดมือสุกมาก
เนี่ยอันนี้อันแถมก็เดี๋ยว
มือสู้กับตรงอ่ะ
จ่ายโค้งหน้าโค้งหลังทางฝั่งเรา
ขึ้นหนาฮักเถอะเนี่ยมาดูภูนี้กัน
เรียกว่ารูปเกมก็เป็นตามที่เราคาดนะครับก็เกาหลีใต้
คู่นี้คือสิเป็นแบบ
ฟอร์มที่ยังไม่ดีก็เป็นวันที่เราเล่นดีแล้วก็สามารถเก็บแต้มกับเขาได้นะครับ ก็ต้องหวังกันนะต่อไปด้วยไทยเรา
ดูจากฟอร์มน่าจะเป็นการเปิดสนามที่ดีมากๆนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ที่เราไปแข่งที่ฮังการีเนี่ยคือเปิดมาเจอเกาหลีใต้แล้วเราชนะแบบขาดลอยต้องบอก
อันนี้ท่องกับสูงมาเอิญ
เขาก็
อีกหน่อยหนึง
จะสร้างความมั่นใจให้เขาในแมตช์วันพรุ่งนี้ด้วย
ซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยเจอกับโดมินิกันเนี่ยถ้าดูตามโปรแกรมนะเหมือนโปรแกรมจัดมาแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจอเกาหลีใต้ก่อนแล้วมาเจอโดมินิกัน ซึ่งตอนแรกโดมินิกันเนี่ยมีลุ้นกับเราอยู่ แต่พอเมื่อวานนี้เนี่ยเขาแพ้กับทางด้านของบัลแกเรียปุ๊บสถานการณ์ของเขาดูค่อนข้างจะแย่ลงไป ครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้เจอเราก็ต้องคอยดูนะครับว่าเจอเรา
แล้วเรามาดูกัน
เรียกว่าจะ
ว้าว
ว้าว อ้วนกว่าหมู่ตัวนี้
ปาด เอามาอีก
เหลืออีกหนึ่งริน
หนึ่งพู หนึ่งพู เขาเอิ้นหนึ่งรินดอก
เหลืออีกหนึ่งคู่ คู่ยามเบิ่งว่าสุกตัวนี้
แม่เบิ่ง
ไปเฝ้ากันเด้อหึง
โอ้ค่ะ ว้าว
ว้าย กินซะเป็นหยังตัวนี้ ใส่ตัวน้อยๆ
คือนอนแล้วคือสิมากิน จักทุ่มแล้ว
ตัวน้อยๆ
นี่เอาให้พี่น้องเบิ่ง เอาให้พี่น้องเบิ่งมีจักอัน อ๋อ
นี่น่ะงามขนาด เบิ่งทางนี้ยังสิงาม พู้นน่ะ เบิ่งเลบอนแล้วอะ ว่าเลบอนแล้ว มันสุก บักทุเรียน งามขนาดพี่น้อง
ทุเรียนสุกแล้วพี่น้อง
4 โลเกตหน่วยนี่ ทุเรียนเมืองเลย แซ่บหวาน
แต่เนี่ยมันต้องได้ประมาณโล 8 อีกเลยนี่ เกือบ 2 โลแล้ว